ดีค่ะ วันนี้เมย์จะพามาดู Fortuner GR Sport นะคะ เป็น Minor Change ของปี 2024 ปีนี้และตัวนี้ค่ะ วันก่อนเราแต่งสีขาวไปในชุดท็อป แต่วันนี้เรามาแต่งสีดำเขาเรียกว่าเป็นชุดเซ็ตกลางนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวขับ 4 ค่ะ ทรงโหลด 2 นิ้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นชุด Queen Series หลัง PIGGYBACK แล้วก็อุปกรณ์พ่วงโหลดมีทั้งหมดทั้งมีปีกนกนะคะ ลูกหมากกันโคลงมีสปริงโหลด ส่วนคันนี้ค่ะ ลูกค้าเน้นเป็นแนวคุมโทน request มาเลยว่าจะต้องเป็น VFX 01 SUV เท่านั้น ซึ่งก็จะหนีแบรนด์ไหนไปได้นอกจากเวกวิวของเรานะคะลายนี้คือฮอตจริง ๆ แล้วก็ขาดบ่อยมากค่ะ ก็พยายามจะเอาเข้ามาให้พอกับความต้องการของลูกค้านะคะ ส่วนยางค่ะ Fortune นะคะ ถ้าเป็นสเต็ปโหลด 2 นิ้วหรือเป็น standard เราก็จะให้ลูกค้าใส่ในขนาดไซส์ 265 50 20 นะคะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ความหล่อประมาณนี้แนวคุมโทน ซึ่งตัว GR Sport ตัวนี้ค่ะ ตัวเบรกจะมาเป็นสีแดง ก็ลูกค้าบางท่านไม่ต้องเติมเบรกก็ได้ แต่ถ้าจะให้จานเต็มๆหน่อยก็เพิ่มเบรกขึ้นมา มันก็จะใช้เพิ่มสมรรถนะในการเบรกนะคะ แล้วก็สามารถชมผลงานได้ทางเพจ Facebook IG YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ผลงานคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางของ Fortuner GR Sport Minor Change ปี 2024 ก่อนที่จะแปลงโฉมในปีหน้านะคะ ก็ฝากไว้ด้วยว่าแต่งรถคุณภาพนึกถึงสอสวิตแม็กสี่แยกคลองหวะหาดใหญ่ค่ะ บ๊ายบาย